ครับ ตรงนี้เราก็อยู่ที่พระพุทธฉายนะครับ ก็คือที่แห่งนี้ก็คือเป็นเคยเป็นที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาแสดงพุทธปาฏิหาริย์ไว้ ซึ่งจะประทับรอยเป็นเงาของพระพุทธเจ้านะครับ จะเป็นองค์ยืนที่หน้าผาแห่งตรงนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวนะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระพุทธฉาย อยู่ในตัวเมืองของจังหวัดสระบุรีค่ะ
วัดเนี่ยจะอยู่ตรงถนนเลี่ยงเมือง วิ่งมาจากกรุงเทพเราเข้าถนนเลี่ยงเมืองมานิดเดียวอ่ะก็จะเจอกับทางเข้า
ค่ะ
ของวัดเลย
ค่ะ
อ่ะฮะ
แต่ระหว่างทางขึ้นมาเมื่อกี้นี่ลิงเยอะมากเลยนะคะ
เป็นฝูง
ค่ะ ใช่ก็คือ
ใช้ความระมัดระวังในการขับรถนิดนึง
ใช่ค่ะ
แต่สำคัญเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกมาอย่าบีบแตร
อืม
เพราะถ้าบีบแตร <laughs> มันไม่หนีครับ พอบีบแตรมันนั่งเลยมันคิดว่าจะให้อาหาร ค่อยๆขับมาเรื่อยๆ มันเดี๋ยวมันจะหลบเอง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ท่าทางเราจะหลบลิงมากกว่าลิงหลบเรา <chuckles>
เลื้อยเป็นขับเลื้อยเป็นงูเลย
โดยเฉพาะ เออ โดยเฉพาะลิงตัวเล็กนี่คือมัน มันนั่งแบบ นั่งจ๋องเลยอะอืม
<laughs> มา เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น เนี่ยเราอยู่บนยอดเขา
ค่ะ
ของวัดพระพุทธฉายแล้วนะครับนะฮะ
ด้วยความที่มันอยู่บนยอดเขานะคะ ก็เลยทำให้เรามองเห็นทิวทัศน์ของตัวเมืองสระบุรีน่ะค่ะ สวยมากเลย
ครับผมก็มุมถ่ายรูปเยอะครับ
ค่ะ
มองไปได้รอบเลือกถ่ายวิวเอาตามใจชอบครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ ทางบันไดขึ้นไปบนตัวมณฑปข้างบนนะครับ ลองมาดูว่าถ้าปกติ จะเป็นหัวของพญานาคมานะ อ่า มาถึงตรงนี้เนี่ย จะมีตัวมกะมกะละหรือมกรหรือเหลา ซ้อนอยู่อีกตัวหนึ่ง ซึ่งข่ายพญานาคมา แต่เนี่ยก็คือเป็นพญานาค ตลอดราวบันไดทั้ง ทั้งตัวบันไดเลยก็คือเป็นตัวพญานาค ตัวเดียว ล้วนๆเลยครับ สังเกตดีๆครับ เขาสร้างกรงขึ้นมา จริงๆแล้วเหตุผลไม่มีอะไรครับ ก็คือว่าที่เนี่ยมันมีลิงเยอะ เป็นฝูงเลย เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการที่จะ รักษาไว้ไม่ให้ วัตถุอะไรพวกนี้เสียหาย เพราะไม่งั้นลิงเข้ามาเนี่ยซนมากจะเข้ามาทำความเสียหายให้กับองค์พระพุทธรูปหรือข้าวของต่างๆได้ เพราะนี่ขนาดเราเดินมาเราก็ได้กลิ่นเหมือนกันนะครับ แล้วเดินก็ต้องระวังกันนิดนึงขี้ลิง จากจากเมื่อกี้ที่เรา เดินมาจากทางโบสถ์ด้านโน้น ตอนนี้เรามาอยู่ที่มณฑป ซึ่งจะเป็นเจดีย์สีขาวนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทเบื้องขวา เป็นรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้านะครับ ก็อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นจำลองครับ แต่ถ้ารอยจริงก็จะอยู่ด้านหลังนี้
ตรงด้านบนของมณฑปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ก็จะเห็นตัวเมืองสระบุรีนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็ที่เห็นทิวเขาตรงนู้นนะคะ ไกลลิบๆตรงนั้นเนี่ย คือมองตรงเนี้ยก็เห็นได้เลยนะว่านี่ก็คือแนวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เวลามาถ่ายรูปเพราะว่าเขาจะไม่ได้มีราวอะไรกัน อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ จากลานจอดรถนะคะ เดินขึ้นไปที่พระพุทธบาทนะคะ ก็บันไดก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ขั้นนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็มี
Option พิเศษ
เหมือนเขา option พิเศษนะคะ สามารถเนี่ยเขาจะมีสลิงขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปถึงยอดข้างบนได้ แต่ดูจากสภาพแล้วนะคะ คิดว่าเดินน่าจะดีกว่าค่ะ
สำหรับผู้กล้าครับ ใครใครจะกล้าขึ้นเชิญได้
ดูแล้วไม่กล้าเสี่ยงนะคะ ค่ะ วัดพระพุทธฉายนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางพุทธศาสนานะคะ ที่พ่อจ๋าแม่จ๋าอยากแนะนำให้มาจังหวัดสระบุรีนี่ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ยังไงคะเผื่อว่ามีเวลาแค่หนึ่งวันเนี่ยก็สามารถที่จะ one day trip ได้นะคะ
ครับนอกจากจะได้ชมพระพุทธฉายพระพุทธบาทแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ข้างบนเขาก็ยังมีมุมถ่ายภาพ มีภาพเอ่อมุมถ่ายวิวสวย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สามารถมาชมวิวทิวทัศน์ของ
ๆ หลายมุมอยู่ หลายมุมหลายด้านเลยครับอ่าใช่ครับ
ตัวเมืองสระบุรีได้นะคะค่ะ ยังไงวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องพ่อจ๋าแม่จ๋า YouTube Channel ด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากให้พ่อจ๋าแม่จ๋าไปพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ค่ะ ค่ะ ยังไงเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Okay. Yeah.